เราตัดสินใจเข้าไปในห้องสมุดเก่าที่ปิดตายมานานหลายสิบปี เพราะมีคนบอกว่ายังมีของสำคัญของเราค้างอยู่ข้างใน ข้างในมืดสลัว กลิ่นกระดาษเก่าคละคลุ้งจนแสบจมูก ความเงียบที่นี่มันน่ากลัวกว่าความมืดเสียอีก ขณะที่เท้าเราก้าวไปตามทางเดินแคบๆ ระหว่างชั้นหนังสือสูงลิ่ว จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครกำลังพลิกหน้ากระดาษแผ่วๆ มาจากมุมห้องสมุดที่ลึกที่สุด เราชะงัก หันไปมอง แต่ไม่เห็นอะไรเลย ความกลัวเริ่มเกาะกินหัวใจ เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจงใจจะให้เราได้ยิน ทันใดนั้น หนังสือเล่มหนึ่งที่อยู่บนชั้นสูงสุดก็ร่วงหล่นลงมาตรงหน้าเราอย่างแรง ปกหนังสือที่เก่าซีด เผยให้เห็นรูปวาดหน้าตาเหมือนเราตอนเด็ก หัวใจเราหล่นวูบ รีบถอยกรูดชนกับชั้นหนังสือด้านหลัง เสียงหนังสือล้มครืนตามมาเป็นโดมิโน มันเหมือนจะไล่ตาม เราไม่รอช้า พุ่งตัวออกจากประตูห้องสมุด บ้าคลั่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่กล้าหันกลับไปมองแม้แต่วินาทีเดียว ตั้งแต่วันนั้น ห้องสมุดที่ปิดตายแห่งนั้น ก็ยังคงเป็นความลับดำมืดที่อยู่กับเราเสมอมา และเราเชื่อสนิทใจว่ามีบางสิ่งยังเฝ้ารออยู่ข้างในนั้น ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง